สวัสดีครอบครัว Alvisoat ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมา guideline ชีวิตดวงความรักประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ โดยการอ่านมันเป็นการอ่านโดยรวม General Reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้อยู่แล้วนะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวมค่ะ เก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีไปอะไรที่มันไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้เนาะ รับชมรับฟังเพื่อเป็น guideline ชีวิตและความบันเทิงเนาะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกมาทุกเดือนเนาะอ่ะโดยการอ่านของโอ๊ตเนี่ยจะแบ่งไปทั้งหมด สาม สถานะ ก็คือคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่และรายละเอียดต่างๆ สามารถคลิกดูได้ที่ description ด้านล่างเลยนะอ่ะเรามาเริ่มที่คนโสดก่อน คนโสดเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์คนกรกฎคะในอดีตความสัมพันธ์ของคุณ คุณไปเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างไพ่พลังงานของตัว Four of Pentacles ขึ้นไพ่มากับไพ่พลังงานของ Seven of Cups ดูคุณกรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไรทำเยอะมากเลยนะ ชาวราศีกรกฎที่เป็นคนโสดเนี่ย ดูค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ใฝ่ใฝ่หรือค้นคว้าหาความรักเท่าไหร่นะ ดูมีความสุขกับตัวเอง มีนู่นมีนี่ให้ทำตลอดเวลา ทางอีกทางอีกใจหนึ่งก็คืออยากมีแฟน แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าหวงความโสดจะเป็นซะอย่างนั้น กรกฎในอดีตเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ฉันไม่มีความรักฉันก็อยู่ได้ ถึงมันจะเหงาแต่ฉันก็มีนู่นมีนี่ให้ทำอยู่ตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความยุ่งนะคะ เนื่องจากช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยการงานก็เกิดความแบบว่าไม่ค่อยลงรอย ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่นะ ก็เลยค่อนข้างที่จะมีอาการเครียด อาการแบบรู้สึกว่ากดดันกับสภาวะการงานมากกว่าจะมาแบบโฟกัสในเรื่องของความรักเนาะ อืม คุณดูเป็นคนที่เรียกได้ว่า คือก็อยากมีแฟนแหละ แต่ก็ยังไม่เจอคนที่มันโอเคไงคะ ก็เลยเลือกที่จะแบบไม่เอาดีกว่า ยังไม่พร้อมเปิดใจในตอนนี้ดีกว่า ยังไม่อยากจะ ยังไม่อยากจะเจ็บอีก เพราะว่ามันเหมือนว่าในอดีตที่ผ่านมา มันเหมือนมี มีการที่แบบเจ็บปวดกับความสัมพันธ์อะไรสักอย่างนึงเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวคุณ อ่ะขอดูหน่อยสิว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรต่อคะในเดือนนี้ เดือนธันวาคมมันจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาไหมโอ้ ไพ่พลังงานของตัวแปดเหรียญ คนกรกฎเราต้องบอกเลยว่าถ้าคุณหยุดเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของการงาน คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาคุยแล้วถูกใจก็ได้นะ แต่ตอนนี้คุณค่อนข้างจะแบบว่ามีความสุขกับตัวเอง อยากอยู่กับตัวเองแบบ อารมณ์เหมือนคนประมาณปลีกนิเวศอะในช่วงเนี้ย มันเหมือนว่าความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยคุณไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรกับใคร เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอะ คุณเจอความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ คุณก็เลยเลือกที่จะแบบปิดประตูไม่รับใครทั้งนั้น ฉันไม่อยากจะแบบพบเจอความรักในตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าความรักมันเป็นอะไรที่ทำให้บั่นทอนชีวิตมากเลย ในงานฉันจะรู้สึกว่ามันก็หนักพอแล้ว ถ้าฉันมาต้องมาเจอความรักที่มันป่วยอีก ฉันเลือกที่จะไม่มีมาดีกว่า คุณจะเป็นประมาณนี้ในเดือนนี้ มันก็มีคนเข้ามาคุยนะ อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณ หรือว่าคนที่อยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเข้ามาคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่แนะนำว่า ช่วงนี้ปล่อยไปก่อนดีกว่า เพราะว่าไพ่ The Moon ขึ้นคุณอาจจะไปเจอตัวแสบๆพอสมควรในเรื่องของความรัก เขาอาจจะซ่อนอะไรบางอย่าง หรือเขาอาจจะมีครอบครัวหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วก็ได้ แล้วเป็นพวกประเภทที่แบบว่าชอบขี้หลีอ่ะ จากหน้าไพ่สามเหรียญคือไพ่ครอบครัวอะไรเงี้ย เราเลยมองว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นอะไรที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นกรกฎเราแนะนำนะ ช่วงนี้โฟกัสในเรื่องของงานแก้ไขปัญหาในเรื่องของงานแล้วก็หาเงินไปก่อนดีกว่า มันจะประสบความสำเร็จมากกว่าความรักของคุณนะอืม อ่ะขอดูหน่อยว่าบทสรุปจากหน้าไพ่เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับเราบ้าง บทสรุปจากหน้าไพ่ไพ่อยากบอกอะไรกับเราบ้างจ๊ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับเราบ้างคนกรกฎที่เป็นคนโสด The Fool เขาบอกว่าตั้งใจทำเป้าหมายตัวเอง มีอะไรก็รีแลกซ์ไปก่อนละอิสระไปก่อน ช่วงเวลาเนี้ยมันช่วงเวลาที่จะต้องบำบัดจิตใจตัวเอง เคลียร์พลังงานที่มันไม่ดีออกไป ถ้าการมีความรักแล้วมันทำให้เราเครียดมากนัก เราก็ไม่ต้องไปมีมันในช่วงนี้ กรกฎนะคะ แนะนำว่าช่วงนี้เราต้องปรับเรื่องของความเครียดนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ อาจจะมีความขัดแย้งกับคนรอบๆตัวได้ง่ายนะคะ เนื่องจากว่าดาวเสาร์เราก็เดินอยู่ในเรือน partner ด้วยค่อนข้างจะวิปริตพอสมควร ดาวพุธก็เดินวิปริตอีกในเดือนธันวา มากับไพ่สามดาบอีกเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาดีๆนะคะ ในช่วงนี้ผมมองว่าความรักความสัมพันธ์มันยังไม่ได้เด่นขนาดนั้น ช่วงนี้มีอะไรทำก็ทำไปก่อนดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสในเรื่องของความรักเลย ถ้าเป็นสถานการณ์คนมีคนคุยหรือว่าสถานการณ์แบบ คนมีคู่อาจจะต้องมีความยืดหยุ่นนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าดาวเสาร์วิปริตด้วย ดาวพุธก็เดินวิปริตอีก มันอาจจะต้องมีความใจเย็นๆ แล้วก็ยืดหยุ่นให้เขาหน่อยเนาะความสัมพันธ์ในของสำหรับคนโสดเนี่ยเขาอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วเขารู้สึกมีความสุขเขาเป็น The World ในเดือนนี้อาจจะเดือนที่เรียกได้ว่ามีความ relax นะคะ ถึงมันจะเครียดแต่มันก็มีความ relax ในบางเรื่องนะคะ อาจจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจหรืออาจจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าได้แบบประจิกนี้ไม่ออกไปจากโลกเงี้ยคือหนีออกจากความวุ่นวายไปอยู่ในที่สงบอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับคนกรกฎในเดือนนี้ เป็นเดือนคนคนโสดที่อยู่ในรูปแบบของการที่ต้องการความสงบอะเนาะอืม อ่ะขอดูหน่อยว่าอีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาเนี่ย คนที่มันจะเข้ามาใหม่ๆ หรือว่าคนที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic relationship ต่างๆ เนี่ยเขาอยู่ในชาวราศีอะไรบ้าง คุณอาจจะไปพบเจอกับชาวราศีกันย์นะคะ Virgo นะ คนกันย์เนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะทำให้คนกรกฎหงุดหงิดได้นิดนึง เพราะว่าคนกันย์เขาเป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์ช้า เขาเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของตัวเองก่อนส่วนใหญ่ในเรื่องของความรู้สึกอาจจะไม่ได้แบบว่าอยากจะพัฒนาขนาดนั้น โอ้ยิ่งเจอคน Capricorn คนมังกรเข้าไปถ้าคุณคุยกับคนมังกรหรือว่ามีคนมังกรเข้ามาจีบอ่ะการตอบแชทอาจจะเป็นอะไรที่หงุดหงิดสำหรับคุณก็ได้เพราะว่าเขาไม่ค่อยตอบแชทเขาอาจจะดองแชทเก่งกว่าคุณด้วยซ้ำนะคะคนกรกฎเพราะฉะนั้นต้องมีความยืดหยุ่นนะคะ ถ้ามีคนพวกนี้เข้ามา ชาวต่อไปชาวทอรัสเจอแต่ชาวชาวธาตุดินนะคะ อีชาวธาตุดินทั้งหลายเนี่ยทอรัสเนี่ยก็เหมือนกันคล้ายๆกับพฤษภกันมังกรเลย อีชาวทอรัสเนี่ยอีชาวพฤษภเนี่ยคล้ายๆกับมังกรคล้ายๆกับกันเลย คือเป็นคนประเภทที่เรียกได้ว่ามีความเป็นตัวเองสูง และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างจะช้า แต่ถึงถามว่ามันมีความแบบมั่นคงไหมมันก็มีความมั่นคงแหละ แต่แค่อีความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเราที่รู้สึกว่าการดำเนินความสัมพันธ์มันช้าเกินไปแล้วเรารอไม่ไหวก็ได้นะคะ ถ้าดีลกับคนพวกเนี้ยอาจจะต้องใจเย็นเหรอถ้ารู้สึกไม่ไหวก็ปล่อยไปก่อนก็ได้เนาะ อ้าวมาดูคนมีคนคุยหน่อยสิ คนมีคนคุยสถานการณ์ความรักของคนมีคนคุยเป็นอย่างไรบ้างคะคนกรกฎ คนกรกฎคนมีคนคุยความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ พอขึ้นไพ่ The World เนี่ยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่มาจากรักทางไกลหรือว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน แล้วมันมากับไพ่ The Fool ความสัมพันธ์ในอดีตดูค่อนข้างจะแบบว่าระหองระแหงพอสมควรเลยนะ ดูมันเหมือนไม่ค่อยได้คุยกัน มันไม่ค่อยได้แบบว่ามี engagement ที่ดีต่อกันเท่าไหร่ในเรื่องของความรักครั้งเนี้ยเออสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนสองคนดูรู้สึกว่ามันจืดชืดมากเลยมันไม่ค่อยสม่ำเสมออ่ะบางครั้งมันเหมือนกับแบบว่ายุ่งกับเรื่องของตัวเองจนไม่ค่อยได้มาตอบแชทหรือตอบอะไรเท่าไหร่นัก มันก็มีคนรู้สึกหงุดหงิดกับความสัมพันธ์นี้ด้วยแหละ ดูรู้สึกว่าไม่พอรู้สึกแบบมันไม่ได้ดั่งใจ มันเป็น The Star คือมันเหมือนว่าแรก ๆก็ดีแต่หลังๆเริ่มแบบไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมองว่ามันก็พัฒนาต่อได้แหละ แต่ว่ามันจะต้องมีความยืดหยุ่นนิดนึง ช่วงนี้เขาอาจจะดูยุ่งๆ ช่วงนี้คุณอาจจะดูยุ่งๆอยู่ มันเลยอาจจะดูแบบไม่ค่อยราบรื่นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ ลองปล่อยไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนสักประมาณกลางๆเดือนธันวาน่าจะเริ่มดีขึ้น เนื่องจากว่าอีดาวเสาร์เริ่มหยุดวิปริตละ มันก็จะทำให้เราค่อนข้างที่จะเออปล่อยวางได้มากขึ้น คุยกับเขาได้รีแลกซ์มากขึ้นทั้งสองฝ่ายดูเหมือนว่าทุกอย่างที่มันอยู่รอบๆตัวมันราบรื่นขึ้นน่ะ มันเลยทำให้คนสองคนได้มีเวลาคุยกันมากขึ้น แล้วก็เรียนรู้ความสัมพันธ์กันมากขึ้น เอาขอดูหน่อยว่าเดือนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ในเดือนธันวาคมเนี่ย อย่างที่เราบอกว่ามันจะมีความราบรื่นเนี่ย มันจะไปในเวทีไหนได้บ้าง ความสัมพันธ์พอมันเป็นไพ่ Page of Cup มันเป็นการรีแลกซ์มันเป็นทำให้ความสัมพันธ์ที่ไม่เคยที่แบบว่าไม่เข้าใจกันในอดีตได้รับคำตอบที่แบบว่าใช่ในอนาคตเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่าคำถามที่เราคำตอบหรือสิ่งที่คุณกังวลใจหรือเนี่ยคุณจะได้คำตอบแล้วทุกอย่างมันจะถึงบางอ้อนะคะเอ่อความสัมพันธ์มีโอกาสเป็นไปได้นะคะที่จะได้พัฒนาต่อบางท่านเดียวกับชาวต่างชาติหรือต่างถิ่นต่างแดนทั้งหลายเนี่ยความยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ธรรมดาที่มันต้องมีนะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะช่วงต้นเดือนเนี่ยระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาเรื่องของอารมณ์ตัวเองดีๆนะคะอาจจะไปกระทบกับอีกฝ่ายหนึ่งจนทำให้มันเกิดสัญญาณผิดใจกันได้นะคะกรกฎจะต้องมีความใจเย็นนิดนึงพอพ้นกลางเดือนเป็นต้นไปความสัมพันธ์มันถึงจะราบรื่นนะเนี่ยมันถึงจะราบรื่นมันถึงจะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกันถามว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้มันมีความชัดเจนไหมเรามองว่ามันมีความชัดเจนแหละแค่ในช่วงเนี้ยตัวเขาค่อนข้างจะมีความยุ่งๆบวกกับอีตัวเราก็คือค่อนข้างที่จะมีความแบบ อะไรอะแบบว่าคิดเยอะนู่นนี่นั่นกดดันตัวเองง่ายไปเรื่อยๆมันทำให้แบบว่าคิดฟุ้งซ่านไปได้ง่ายอะในเรื่องของความรักก็เอยในเรื่องของการงานก็เอยกรกฎช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ต้องบำบัดสภาพจิตใจอะค่ะดูแป๊บๆก็ขยันเป็นแบบขยันเป็นพักๆสักพักก็ไม่ทำแล้วอะไรเนี่ยมันเลยทำให้เป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์ที่คนกรกฎจะต้องปรับตัวให้ได้นะคะในช่วงกลางในครึ่งครึ่งเดือนแรกนะคะ แต่พอจะมองจากหน้าไพ่เนี่ยความสัมพันธ์ดูแล้วมีโอกาสที่จะได้พัฒนาต่ออยู่แล้วแหละแค่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยต้องระมัดระวังต้องมีความใจเย็นเหมือนเป็นคิงเหรียญนิดนึง อีไพ่คิงเหรียญเนี่ยเขาเลยบอกประมาณว่าเฮ้ยยูจะต้องมีความใจเย็นหน่อยนะต้องมีทำอะไรก็ต้องคิดด้วยเหตุด้วยผลแต่ต้องแบบว่าเดินเกมแบบนิ่งๆนะคะแล้วถึงความสัมพันธ์มันถึงจะไปรอดเนาะอืม อ้าวขอดูหน่อยว่าบทสรุปจากหน้าไพ่เนี่ยไพ่อยากบอกอะไรกับเราบ้าง ไพ่อยากบอกอะไรกับเราบ้างเอ่ย ไพ่เขาบอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็น Six of Pentacles คือความสัมพันธ์น่ะมันก็ค่อนข้างที่จะค่อยๆพัฒนาไปในระดับหนึ่งแต่มันยังไม่ได้แบบว่ารีบแบบจ๋าขนาดนั้นมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อนเออไพ่พลังงานของ Knave of Pentacles เนี่ยความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันความสัมพันธ์มันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันเท่าไหร่นักแต่มันก็จะมีความมั่นคงและความรู้สึกดีให้กันตลอดเวลาแค่บางช่วงเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปคิดมากขนาดนั้นเห็นไหมไพ่เก้าดาบขึ้นเนี่ยคุณคิดมากคุณกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคุณค่อนข้างจะมีความเครียดพอสมควรแต่ว่าไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะมีโอกาสที่เขาจะวนกลับเข้ามาหรือว่ามีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับเข้ามาในระยะเวลาสิบห้าวันหลังจากนี้สำหรับคู่ที่มีปัญหาที่มาทะเลาะกันแล้วก็ไม่คุยกันนะแต่ว่าคนที่ว่าดูระหองระแหงก็ประคองความสัมพันธ์ไปก่อนไพ่เดอะมูนมันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจแล้วแหละเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตัวเองรอให้อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวความสัมพันธ์มันก็จะกลับมาคุยกันดีแล้วมันก็จะได้กลับมาราบรื่นมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์กันส่วนคนที่ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันก็มีโอกาสวนกลับเข้ามาเหมือนกันแต่อาจจะเป็นตัวเราที่จะต้องเข้าหาเขาก่อนเนาะอืม ขอดูไพ่หน่อยสิว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในราศีอะไร สามารถไปเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description เนาะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรจ๊ะ อ่ะคนเหมือนคล้ายๆกับคนโสดเลยชาวราศีกันนะคะวอโก้ ชาวราศีพฤษภจ้า แล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะคล้ายกับคนที่ว่าเป็นคนคุยไอ้ใครเป็นคนโสดเลยแต่ในการความสัมพันธ์อาจจะไปเจอคนราศีมังกรราศีพฤษภและราศีกันนะคะชาวธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นความความสัมพันธ์ที่จีบยากนิดหนึ่งเพราะว่าชาวธาตุดินเนี่ยเขามีความแบบ โลกส่วนตัวสูง ชอบทำนู่นทำนี่บ้างานไม่ค่อยได้สนใจมีเวลาตอบแชทเท่าไหร่ตอบแชทช้าอาจจะทำให้คนกรกฎรู้สึกแบบหงุดหงิดและรู้สึกแบบรำคาญได้ง่ายเพราะฉะนั้นคุณกรกฎก็จะต้องมีความยืดหยุ่นนิดนึงความสัมพันธ์มันก็อาจจะแบบเงียบๆหายๆเงียบๆหายๆอยู่ในระยะหนึ่งแต่ว่าเมื่อคุณได้ใจของคนชาวธาตุดินไปแล้วเนี่ยเขาจะมีความมั่นคงให้กับคุณเสมอนะอืมมันเป็นบททดสอบของคุณแหละอืมเพราะว่าชาวธาตุดินเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่ากว่ามันจะตอบแชทกว่าเขาจะตอบแชทเนี่ยเป็นอะไรที่ช้ามากเลยชาวธาตุดิน อืม ยิ่งคนมังกรนะไม่ต้องไปสืบเลยคนมังกรเนี่ยตอบเป็นวันเลยกว่าจะตอบอืมอ่ะมาดูที่คนมีคู่เหตุการณ์คนมีคู่เหตุการณ์ความรักเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความสัมพันธ์ในอดีตนะคะขึ้นไพ่พลังงานสิบเหรียญสิบเหรียญมาทำอะไรในตรงนี้สิบเหรียญมากับไพ่สองถ้วยเรามองว่าความสัมพันธ์เริ่มมีความราบรื่นขึ้นก่อนหน้านี้นะคะพายุโหมค่ะทะเลาะกันบ่อยค่ะดูรู้สึกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ยค่อนข้างจะดูมีความ มีความขาดความอดอุ่นหรือว่า <laughs> ยังไงดีล่ะเอ่อจะสื่อว่า อ๋อมันมีความแบบว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่มันเหมือนอยู่ถูกทิ้งอยู่เดียวดายค่ะด้วยความสัมพันธ์บางคนก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบรักทางไกลบางคนดีลกับชาวต่างชาติทั้งหลายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่มัน เรื่องของไทม์ไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องมันเลยไม่ค่อยตรงกันเนาะมันก็เลยมีปัญหากันง่ายนะคะบางคนก็ดูรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้หวานหอมมันเป็นรูปแบบของการที่อยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบพี่น้องกันไปแล้วอ่ะมันก็เลยไม่ได้มีความแบบโรแมนติกจ๋ากันเท่าไหร่นักเนาะเอาขอดูหน่อยว่าอีในเดือนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สถานการณ์ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เหตุการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีกรกฎ สถานการณ์ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เหตุการณ์ความรักเป็นอย่างไรบ้างพอหน้าไพ่ขึ้นไพ่พลังงานของตัว Nine of Pentacles ขึ้นมาอย่างเนี้ยเรารู้สึกว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเออมันมีกับไพ่เดทมันคือการสิ้นสุดลงของอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเก่าๆที่เคยไม่เข้าใจกันมีความราบรื่นกันมากขึ้น ในเดือนนี้ความยืดหยุ่นในความสัมพันธ์จะต้องมีไพ่ The Lover ขึ้นมาในตำแหน่งเนี้ยสถานการณ์ความสัมพันธ์ถ้าใครมีเรื่องของบุคคลที่สามมือที่สามต่างๆน่าจะมีการสิ้นสุดลงในเดือนนี้แล้วมันจะจบลงด้วยดีนะคะสำหรับสำหรับคนที่มีเรื่องของมือที่สามเนาะหรือมีปัญหาความขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันคนสองคนจะปรับ จะหันหน้าเข้ามาปรับใจกันแล้วก็คุยกันมากขึ้นนะคะไพ่พลังงานของตัว King of Pentacles ขึ้นมาในตำแหน่งที่ห้ามากับไพ่พลังงานของตัว Justice Justice คือการตัดสินคือการพูดคุยคือการแบบว่าเคลียร์ปัญหาเก่าๆเคลียร์เรื่องราวที่มันไม่ดีหรือเคลียร์อะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหาแล้วมันได้สิ้นสุดลงเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะกรกฎจะต้องใช้อารมณ์แบบค่อนข้างจะต้องนิ่งให้ได้แล้วก็ประนีประนอมกับเรื่องของการพูดคุยหรือเจรจาต่อรองนิดนึงเนื่องจากว่าดาวพุธนะคะก็เดินวิปริตอีกในช่วงต้นเดือนเพราะฉะนั้นต้นเดือนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยจะต้องถ้ามีการพูดคุยหรือมีการปรับความเข้าใจกันก็ต้องมีความใจเย็นๆเนาะอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปเดี๋ยวมันจะพังได้ง่ายนะจ๊ะ อ่าขอดูหน่อยว่าบทสรุปในเรื่องของความรักครั้งเนี้ยมันจะเป็นอย่างไรต่อ ไพ่ขึ้นไพ่พลังงานของตัว Queen of Pentacles ค่ะ Queen ถือเหรียญมากับไพ่หนึ่งถ้วย ความสัมพันธ์มีโอกาสราบรื่นอีกครั้งหนึ่ง สิ่งต่างๆที่เคยเครียด สิ่งต่างๆที่เคยคิดมาก มันจะสิ้นสุดลง ไพ่ Devil ความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องมือที่สามต่างๆ จะสิ้นสุดลงในตอนนี้ในเดือนนี้ สิ้นปีนี้ความสัมพันธ์นั้นจะกลับมาราบรื่นอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์ที่เคยทะเลาะกัน ความสัมพันธ์ที่ไม่เคยที่มันไม่เข้าใจกันมันก็จะสิ้นสุดลง Wheel of Fortune มากับหน้าไพ่พลังงานของตัว King of Pentacles ความสัมพันธ์จะมีความยืดหยุ่น มีการกลับมาคุยกัน แต่ต้องใจเย็นๆในการพูดคุยกันหน่อยเนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะจ๊ะ อืม มองดูแล้วปัญหาต่างๆ สิ้นสุดลง อะไรที่มันเป็นเรื่องมือที่สาม อะไรที่มันเป็นเรื่องของการไม่เข้าใจกันทะเลาะกันบ่อย หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กัน จะมีการหันหน้าเข้ามาคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกัน อะไรที่เขาคิดไม่ดีกับเรา หรือคนที่มันคิดไม่ดีกับเราในคู่ของเราเนี่ย มันก็จะโดนภัยของมัน แล้วก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ในโลกอยู่ในโลกของเราใช้ชีวิตในโลกของเราไป เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจักรวาลจะดีดคนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณให้นะคะอืม ขอดูหน่อยว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ มี ดับเบิลยู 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 สำหรับการเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ข้างล่างเนาะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีอ่ะ กรกฎ ด้วยกัน หรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะคะอ่า อาจจะเป็นลิบบ้าราศีตุลก็ได้นะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะ กรกฎ สิงห์แล้วก็ตุลนะคะ ไปเช็ครายละเอียดต่างๆได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ในวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยเนาะมันเป็นดวงโดยรวมค่ะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะโอ๊ตไม่ได้ไปรับรู้ของพวกคุณนะว่าคุณมีปัญหาอะไรกันบ้างนะโอ๊ตมีหน้าที่เปิดไพ่ตรงนี้แล้วก็ guideline จาก sense ของโอ๊ตเนาะเชื่อมโยงจากหน้าไพ่นะคะตรงไหนที่เป็นข้อคิดดีๆก็เอากลับเอากลับไปใช้เนาะอะไรที่มันไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้นะพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ